สวัสดีครับนี่นะครับมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นจอยนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูดีกว่าครับว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับนี่นะครับบุกันกระแทกมา ก็พอใช้ได้นะครับพอดีกับกล่องเลย เดี๋ยวเรื่องลิงก์นะครับในการสั่งจอยตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงใน ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามได้นะนี่นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับต้องบอกว่า นี่ครับ ติดใจนะครับสำหรับจอย ก็เลยสั่งตัวจบมาเลยนะเป็น ยี่ห้อนะครับแบรนด์ gamesir นะครับสำหรับจอยตัวนี้เป็น g8 Galileo นะครับ Type C นะครับ นี่นะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาแกะตัวกล่องกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับวันนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นจอย gamesir นะครับจอยสำหรับสมาร์ทโฟนต้องบอกว่านี่นะครับผมเพิ่งสั่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่ครับ สั่งตัวนี้มาก่อนหน้านี้แล้วก็ติดใจนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวนี้ก่อนนะครับ gamesir ตัวนี้ยังไม่ได้ทำรีวิวเนาะลองใช้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้กับเพื่อนอีกครั้งนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นจอยที่ ตัวคุ้มค่าคุ้มราคาอีกตัวหนึ่งแต่ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวจบสำหรับสมาร์ทโฟนเลยก็ว่าได้มาเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูเดี๋ยวครับว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับสำหรับจอยตัวนี้นะครับมาแกะกันดูกัน ก็ต้องบอกว่าราคาก็เกือบ4เท่านะครับของตัวจอยตัว BSP เนาะนะครับ แต่อย่างว่านะครับถ้าเป็นจอยประเภทนี้นะครับยิ่งราคายิ่งสูงนะครับความรู้สึกความสัมผัสในการกดนะครับแล้วก็การใช้งานแอปพลิเคชันรองรับมันก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้ว มาเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูครับว่าภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าร้านที่ผมได้นะครับก็ราคาถูกกว่าที่อื่นอยู่พอสมควรเนาะเจอตรงเนี้ยถูกสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรื่องของลิงก์การซื้อสินค้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไว้ในคำอธิบายนะของคลิปวิดีโอนะครับนี่นะฮะ เรียบร้อยแล้วครับเราก็มาแกะกล่องกันดูเลย แพ็กเกจนะครับค่อนข้างดีนะครับตัวกล่องค่อนข้างดีเลย อึ๊บ ดึงไม่ออกครับดึงไม่ออก นี่นะครับดึงออกมาแล้วนี่ เป็นตัวนี้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะกล่องมาดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไง นี่นะครับ ลักษณะนะครับเปิดกล่องมาตัวแรกก็เขียนมีสกรีนเลยนะครับของตัวชื่อรุ่นเขานะครับ g8 Galileo นะครับตัวนี้ แล้วก็มีชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นกล่อง เรามาดูกันนะครับว่ากล่องนี้มีอะไร จะเป็นคู่มือนะครับมีคู่มืออันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับตัวไก่นะครับ gamesir นะครับสติกเกอร์ให้เรา1แผ่นแล้วก็นี้ก็เป็นคู่มือต่างๆวิธีการใช้งานนะครับมี QR code นะครับ นี่นะครับมา โอเคครับผม นี่ครับเป็นคู่มือของตัวจอยนะครับเราเก็บไปก่อน หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเจอตัวจอยแบบนี้เลย นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูตัวนี้นะครับจะเป็นจอยสติ๊กนะครับสำรอง1ตัว2ตัว3ตัวนะครับไว้สามารถเปลี่ยนกับตัวจอยได้ นี่นะครับนี่3ตัวนี้ นะครับต้องบอกว่าขนาดนะครับ3ตัวนี้ ก็อยู่ที่ความถนัดนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้รู้สึกว่าอันนี้ขนาดพอดีกับนิ้วเรานะครับเราก็เปลี่ยนกับตัวจอยของเรานะครับ3ตัวนี้เดี๋ยวเราเก็บไปข้างๆก่อนนะ แล้วตัวจอยนะครับก็มีตัวล็อกอนาล็อกด้วยเผื่อว่าเวลาขนส่งนะครับตัวจอยจะไปกระแทกนะครับก็เป็นตัวล็อกไม่ให้ตัวอนาล็อกขยับเขยื้อนได้แบบนี้นะครับนี่ ต้องบอกว่าแพ็กเกจของเขาดีนะครับต่างจากตัวหลักร้อยเลยนะครับมาดูกันนะครับตัวจอยเป็นอย่างไร นี่นะครับ ในกล่องมีอะไรอีก หมดแล้วนะครับหมดแล้ว ไม่ได้มีสาย type C แถมมาให้เนาะ นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นการต่อตรง แบบนี้นะครับนี่ต่อตรงเข้าไปเลยนี่ ต่อตรงนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นรูสำหรับชาร์จตัวโทรศัพท์ของเรา นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจอยเป็นอย่างไร นี่นะครับ วัสดุนะครับพูดถึงนะครับการจับถือจอยก่อน การถัดถือจอยถือว่า เหมาะมือเหมาะมือมากๆนะครับสำหรับจอยตัวนี้เนาะ นี่ครับเรามาดูวัสดุของจอยนะ ค่อนข้างให้อารมณ์เป็นจอยแบบ ยุค เรโทรนะครับสมัย Famicom นะครับ Super Famicom นะครับ นี่ครับปุ่มก็สีใกล้เคียงกันเลยนะครับเรามาดูในเรื่องของการทำวัสดุงานของตัวจอยตัวนี้ สกรีนก็ออกมาดีนะครับเนี่ยปุ่ม กดดีทุกปุ่มเลยนะครับนี่ ในส่วนของ D-pad ก็เป็นปุ่มเดียวนะครับแต่ว่าลักษณะการกดเดี๋ยวลองฟังนะ จะเป็นแป๊กๆแบบนี้นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวอีกทีนะครับ ค่อนข้างแตกต่างกับตัวจอยหลักร้อยเนาะในตรงนี้ นะครับ หนึบเลยหนึบเลยนะครับ ลักษณะเป็นปุ่มแบบลื่นๆนิดนึง นะครับ แต่ไม่ลื่นมากนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ตรงนี้นี่ กดได้ดีเลย ในส่วนของจอยสติ๊กกันบ้างนะครับ นี่จอยสติ๊ก ลื่นนะครับ ลื่นเลย นะครับเขาบอกว่าตรงจอยสติ๊กตรงนี้นะครับสองตัวเนี้ยจะเป็น เทคโนโลยี Hall Effect ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในเป็นยังไงนะครับ ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่ม select นะครับ ตรงนี้นี่ กดดีกดดีนะครับ แล้วก็มาดูตรงปุ่มทางด้านขวานะครับ ในส่วนของตัวจอยสติ๊กตรงนี้ นะครับ ก็เหมือนกับทางด้านซ้ายเลย ต้องบอกว่า คุณภาพนะครับ งานประกอบค่อนข้างดีนะครับ ในตัวลักษณะปุ่มดีเลย นะครับ เหมือนกันเลยไม่มีความแตกต่างเลยลองกดดูก่อน ให้ความรู้สึกคลิกๆนะครับ คลิกๆเลย นี่ครับ แล้วมาดูปุ่มนะครับ ปุ่มที่เป็นสกรีนลายของตัวแบรนด์เขานะครับ gamesir ตัวนี้ นี่นะครับ ก็ทำออกมางานสกรีนดีเนาะปุ่มดีนะครับ ปุ่มเป็นแบบ พลาสติกใสๆแบบนี้นะครับ นี่นะฮะการกดดีเลย แล้วก็ปุ่มสตาร์ทนะครับ ด้านบนเป็นอย่างไรบ้างตรงนี้ การกดหนึบๆทุกปุ่มเลยต้องบอกว่าที่เป็นปุ่มกดแบบนี้นะครับหนึบเลย A B X Y ล่ะ นะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ ความรู้สึกหนึบนะครับ แล้วก็เด้งสู้มือดี นี่ครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหจอยตรงนี้ถือว่าทำออกมาคุณภาพดีมาก หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาดูปุ่มในส่วนของด้านบนกันบ้าง ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็เป็นHall Effect เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัว ด้านบนนะครับ ปุ่มด้านบน ตรงนี้สกรีนคำว่าLB นะครับ LB RT ตรงนี้นะครับเนี่ยการรู้สึกกดปุ่มนะครับนี่ ตรงนี้เราสามารถปรับในแอปพลิเคชันได้อีกทีเนาะเดี๋ยวเราจะมาค่อยมาดูกันนะครับ ว่าการปรับเป็นยังไง นะครับนี่ ลักษณะการกดนะครับ ปุ่มทางด้านบนเนาะเอาตัวปุ่มแรกก่อน LB ก่อนนะครับ ปุ่มแรก LB กับ RB ตรงนี้นะ ความรู้สึกนะครับในการกดเท่ากันเลยนะครับ ต้องบอกว่าเซตปุ่มออกมาได้ดีมากนะครับ QC เขาดีจริงๆนะครับเนี่ยกดรู้สึกแบบเอ้ยไม่รู้สึกว่ากดยากเลยเนาะกดจากด้านในด้านนอกนะครับ ไม่กดยากเลย แล้วก็ทางด้านหลังนะครับ ก็เป็น LT กับ RT ตรงนี้นะครับ สัมผัสไม่รู้สึกว่าปุ่มไหนจะแข็งกว่ากัน หรือปุ่มไหนจะอ่อนกว่ากันเลยนะครับ แล้วสัมผัสแบบ เท่ากันนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นปุ่มพิเศษนะครับ เป็น R4 L4 นะตรงนี้เราลองมากดกันดู เนี่ยเพื่อนๆลองฟังเสียง เสียงให้ความรู้สึกแบบนี้นะ คือระดับแบบเสียงแบบพรีเมียมพรีเมียมนิดนึงนะครับ แล้วด้านหลังก็มีตาของเขานะครับนี่ GameSir ของเขา ลักษณะการจับนะครับการจับตรงนี้ไม่ใช่แบบเป็นยางเหนียวๆเนาะเป็นลายนะครับเป็นทำลวดลายไว้ให้ไม่จับลื่นมือเกินไป ผมว่าก็รู้สึกดีนะดีกว่าแบบยางเนาะนะครับ มันรู้สึกแบบ ไม่หนืดมือนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบว่ามันจะรู้สึกว่าลื่นหลุดมือง่าย เพราะว่าด้วยผมว่าเนื้อตัวจอยเขาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะสังเกตง่ายๆนะครับ จอยสมัยก่อนนะครับ ที่เป็นพวกแบบNintendo จอยพวกเนี้ยผมว่าวัสดุตรงเนี้ยใกล้เคียง นะครับ ใกล้เคียงในส่วนของเนื้อพลาสติกเขาทำออกมาดีเนาะ ไม่มีแบบเป็นลายแบบพลาสติกแบบราคาถูกเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วมาดูนะครับ ในส่วนของตัวที่ติดกับตัวมือถือกันบ้างนะครับ ด้านนี้ ยางเป็นยังไงนะครับ มาดูกันใกล้ๆนิดนึง นี่นะครับให้ดู นะครับ ยางทำออกมาดีนะครับ ในการด้านบนด้านซ้ายตรงนี้นะครับรองรับมือถือต้องบอกว่า จับไปเนี่ยไม่ทำให้มือถือเราเป็นรอยแน่นอนนะครับ ด้านหลังเป็นยางนะครับที่ความรู้สึกไม่เหนียว ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ เหนียวนิดนึง นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีว่าเวลาใส่กับมือถือ มันจะหนึบมันจะแน่นแค่ไหนเนาะนะครับ ทางด้านขวานะครับก็เป็นสำหรับ หัวต่อนะครับ Type C ตรงนี้นะครับ ผมก็ดูหลาย ๆ ที่เนาะในการรีวิวนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งจะลงรายละเอียดกันตรงนี้ เพราะว่าบางคนนะครับ ความรู้สึกในการเล่นเกมไม่อยากจะถอดเคสเนาะ มันสามารถใช้เคสแบบไหนได้บ้าง นะครับ ความรู้สึกว่า เคสหนาแค่ไหนนะครับจะใช้กับตัวจอยตัวนี้นั่นเอง นะครับ ในเมื่อ มันเป็นแบบต่อตรงแบบนี้แล้วนะครับ เป็นหัว Type C แบบต่อแบบนี้ นะครับ เราก็ต้องมาพิจารณาเรื่องเคส แต่ถ้าเกิดว่าเคสของใครนะครับ เป็นรอยแบบสมมติว่าอยากตรงตัว Type C แบบนี้นะครับ อยากลงมาอาจจะไม่หนาจริง แต่ว่ามันมีขอบแบบโค้งนี้นะครับ ก็อาจจะใช้กับตัวนี้ไม่ได้ แล้วก็ในการขยับของตัวนี้ล่ะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูใกล้ๆนิดนึง ก็เป็นลักษณะการขยับขึ้นลงแบบนี้นะครับ กดดันเข้าไปไม่ได้นะครับ กดดันเข้าไปไม่ได้ เป็นการขยับขึ้นลงแบบรองรับมือถือเวลาเสียบเข้าไป นะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีว่าเวลาใส่กับมือถือแล้วเป็นยังไงเนาะ นะครับ การดึงนะครับ การดึง ดึงได้ประมาณนี้ค่อนข้างกว้างเลย ค่อนข้างกว้างเลย แต่ว่า ใช้กับแท็บเล็ตได้ไหมเดี๋ยวผมไปลองหยิบมาลองดู อ่ะมาครับ เรานะครับเอาในส่วนของ iPad Air นะครับ Air 4 มาลองดูนะครับนี่ครับ ไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าใช้น่าจะเป็นประมาณพวก นี่ครับไม่ได้ไม่ได้นะครับ iPad Air ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นพวกมือถือแท็บเล็ตที่เป็น 7 นิ้วนะครับ น่าจะใช้ได้ และอีกส่วนหนึ่งนะครับไม่พูดไม่ได้นะ ตรงนี้เป็นสำหรับ เขาไม่มีแบตในตัวนะครับสำหรับจอย gamesir G8 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการชาร์จมือถือแบบข้างล่างนี้เลย เราก็สามารถเอาหัวชาร์จมาเสียบเข้ากับตัวนี้ได้ นะครับ ด้านล่างนี้แล้วก็สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อหูฟัง ผมจะบอกข้อดีนะครับสำหรับ จอยที่เป็นแบบว่ามี type C แบบเชื่อมต่อตรงกับมือถือแบบนี้นะครับ ก็จะมีเสียบหูฟังแบบนี้ได้ นะครับ ก็เป็นบางรุ่นนะครับที่มันมีเนาะคือเขาทำรองรับให้สามารถเสียบหูฟังโดยตรงได้ คือมันจะไม่มี delay หูฟังบลูทูธทุกตัวนะครับ ต้องบอกว่ามี delay อยู่ นิดนึงนะครับ บางครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดในส่วนของ game mode อาจจะจับสัมผัสไม่ได้เนาะแต่ก็ยังคงมี delay แต่ถ้าเกิดว่าเรานำหูฟังที่เป็นแจ็คแบบนี้นะครับ 3.5 แบบนี้เสียบแบบนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องการ delay ของตัวเสียงเลย นะครับ ก็ลดปัญหาตรงนี้ได้ หูฟังจะ100 200นะครับ มาเสียบแบบนี้จบปัญหาเรื่องการ delay ของเสียงเวลาเล่นเกมที่ต้องการความแม่นยำของเสียงนะครับ เกมมาพวกเกม FPS เกมยิงต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้ต้องบอกว่า แรกสัมผัสนะครับเนี่ยให้ความรู้สึกแบบ รู้สึกดีรู้สึกดีมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยว ในเรื่องของกระเป๋าตัวใส่ตัวนี้ ตอนนี้กำลังส่งมาจากประเทศจีนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันอีกทีนะครับ ว่าสำหรับตัวนี้ ผมสั่งกระเป๋าแบบไหนมานะครับ นี่ประมาณนี้ดูแบบพรีเมียมมากๆ นะครับ ด้านหลังก็ดึงได้เยอะนะครับ มาดูในส่วนของด้านหน้าของตัวแกนนี้มั่ง เป็นพลาสติกใสนะครับนี่เป็นคลุมแบบพลาสติกใสตรงนี้นะครับพลาสติกใสก็จะเห็นในส่วนของสปริงด้านหลังที่ไว้สำหรับดึงเข้าดึงกลับนะครับ ต้องบอกว่าสปริงมีทั้งหมด 5 เส้นนะครับ 5 เส้นนี่1 2 3 4 5 แข็งแรงนะครับ แข็งแรงเลยแล้วก็เวลาดึงออกมาเนี่ย คอนได้นิดนึงนะครับ ก็คือจังหวะของตัวเนี่ยนิดเดียวจริงๆนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นรางแบบนี้นะครับเขาก็มีการแปลงนะสำหรับจอยตัว G8 ตัวนี้นะครับ แปลงให้ใส่สำหรับพวกแท็บเล็ตที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ ก็คือเราดึงมานะครับ แล้วก็ตัดบากตัวที่ล็อกตรงนี้นะครับ มันก็จะเหลือสปริงแบบเพียวๆแล้วก็สามารถจะดึงออกไปได้ แต่สปริงนะครับก็ยังสามารถดึงกับมือถือ ดึงเข้าให้หนีบกับตัวแท็บเล็ตหรืออุปกรณ์ต่างๆได้ ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ได้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับที่เมืองนอกเขาแปลงๆกันเนาะไปเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการใช้งานของตัวจอย G8 ตัวนี้กันดีกว่าครับว่าการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกประทับใจกับตัวจอยตัวนี้ไหม เพราะว่าหลังจากที่แรกเห็นนะครับ ในเรื่องวัสดุเรื่องการกดปุ่มการประกอบเนี่ย รู้สึกแตกต่างจากจอยหลักร้อยเลย เพราะว่า แตกต่างกันตรงไหนนะครับ อันนี้ขอพูดก่อนเลยนะในเรื่องบางปุ่มนะครับ บางปุ่มตรงเนี้ยจอยสติ๊กนะครับในส่วนของหลักร้อยเนี่ยซ้ายกับขวาเนี่ยสองตัวเนี่ยความรู้สึกเวลาเราเลื่อนนะบางครั้งอ่ะมันไม่ได้เท่ากัน นะครับ บางปุ่มแน่นบางปุ่มหลวมนั่นเองนะครับ ในส่วนของปุ่มตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ปุ่มที่อยู่กับจอยแบบเนี้ย บางตัวนะครับ กดเหมือนแบบเบามากๆ ให้ความรู้สึกแบบ มันก็ทำคุ้มค่าคุ้มราคามันแหละนะครับ ก็ใช้งานและอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ด้วยนะครับ ตรง LT RT ตรงด้านหลังตัวนี้ครับ บางจอยที่เป็นจอยหลักร้อยนะครับ ก็ให้ความรู้สึกแบบบางครั้งนะครับ กดลงไปมันไม่เท่ากัน คือปุ่มนี้อาจจะกดยาก ปุ่มนี้อาจจะกดง่าย แล้วก็เสียงตรงนี้อาจจะดีเสียงคลิกดังกว่า ข้างขวาเสียงคลิกเบากว่านะครับ มันเป็นเรื่องของวัสดุของตัวหน้าสัมผัสด้านในนั่นเอง แต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลย เป็นเรื่องของ Hall Effect ก็คือเป็นระบบไฟฟ้านะครับในการใช้งานหน้าสัมผัสของเขานั่นเองนะครับอ่ะโอเค ผมว่าก็ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ที่เราจะไปดูเรื่องการใช้งานของจอยตัวนี้ระหว่างกับการใช้งานมือถือเป็นอย่างไรไปชมกันเลยดีกว่าครับ